สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปณิธิกองแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนขุนควรวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา โรงเรียนได้ดำเนินการตามโครงการสุขาดีมีความสุข Happy Toilet ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งโครงการดังกล่าว เราสามารถที่จะให้บริการแก่นักเรียน ครูบุคลากร ประชาชนทั่วไป และผู้ที่มาเยือนโรงเรียนขุนควรวิทยาคมทุกท่านได้ใช้ห้องน้ำอย่างมีความสุขค่ะ
สุขาดีมีความสุข แกคิดยังไงบ้างอะมาเมาดี
ฉันว่านะห้องน้ำเราอ่ะก็ใช้มันนานแล้วนะเก่ามากเลยจะเข้านโยบายเขาหรอ
ฉันก็ว่างั้นแหละ ดูดิคราบอะไรก็เยอะแยะ ไม่เห็นจะสะอาดเลย
เนาะแต่ฉันแต่พวกเราก็มีความสุขไปที่มาใช้ห้องน้ำเนี่ย
อันที่จริงอ่ะสุขาดีมีความสุขก็คือห้องน้ำที่สะอาด สะดวก ถูกสุขลักษณะ สวยงาม ซึ่งที่พูดมาเนี่ยห้องน้ำเราก็มีครบนะพวกเธอ
เอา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 นี่ คุยกันเสร็จหรือยัง ถ้าคุยกันเสร็จแล้วก็รีบๆช่วยกันทำความสะอาด ห้องน้ำของเราจะได้น่าใช้ แล้วก็ที่สำคัญนะ ใช้ห้องน้ำเสร็จแล้วก็เคลียร์พื้นที่ให้สะอาดเรียบร้อยด้วย เพราะว่าคนที่เขามาใช้ต่อจากเราเนี่ย เขาจะได้รู้สึกว่าเขาเป็นคนแรกเสมอ
โอเค
อุ๊ย เขาไม่ให้เข้าห้องน้ำครูไม่ใช่หรอเข้ามาทำไมอ่ะ
เอาแล้วเธอไปอยู่ไหนมา เธอไม่รู้หรอว่าห้องน้ำมาเขาสามารถใช้ร่วมกันได้แล้วนะ เพียงแค่ว่าเราต้องช่วยกันเช็คแล้วก็รักษาความสะอาด ว่ากันแล้วเราไปช่วยเพื่อนทำความสะอาดในห้องน้ำกันเถอะ
ได้ได้เข้ามาได้ได้
โรงเรียนขุนควรวิทยาคม เป็นโรงเรียนที่มีสุขาพร้อมให้บริการกับทุกคน รวมถึงห้องสุขาของคนพิการที่เปิดให้บริการ เพื่อความสะดวก สบาย และเกิดความประทับใจแก่ผู้มาใช้บริการ
อ่ะนี่พวกเธอ วันเสาร์เนี้ยเราไปทำกิจกรรมสุขาดีมีความสุขในชุมชนเราดีไหมอ่ะ
ฉันว่าก็ดีนะ ฉันจะไปทำวัดของบ้านฉัน ชื่อว่าวัดพระธาตุต้นฝาง เพราะว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดพะเยาที่แบบมีคนมาเข้าชมเยอะมากแล้วแบบห้องน้ำก็ไม่ค่อยสะอาดสักเท่าไหร่อ่ะแล้วแกจะไปไหนล่ะ
อืมฉันว่านะฉันจะไปวัดบ้านสงกรานต์ของฉันนะเพราะว่าห้องน้ำอ่ะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ฉันว่าอยากจะไปปรับปรุงสักนิดหน่อยอ่ะ
ฉันก็ว่าดีละแก
เนาะ
อื ม
ตัง แกว่าวันป้าสบขาวนี่จะมีคนไปหรือยัง
เพราะว่าน่าจะยังนะ เราชวนพวกเด็กๆแถวบ้านเราไปไหม
ฉันว่าก็ดีนะ ฉันกับปังไปวัดบ้านสงขามเธอไปวัดบ้านไหน
แต่ว่าต้นฝาง
ข้างฝั่งเธอล่ะ
ฉันไปส่วนกลางจ้า
งั้นตกลงวันเสาร์นี้ไปทำกิจกรรมกัน ชวนเด็กๆไปด้วยแล้วก็เพื่อนๆของเราด้วยดีไหมอ่ะ
ฉันว่าดีมาก
ฉันว่าดีนะเพราะว่าแบบมันก็แบบไปช่วยกันนะมันแบบร่วมมือกัน
เนาะ
พอฉันอยู่บ้านมาหลายอาทิตย์แล้วฉันรู้สึกจะเป็นนอนเนี่ยขี้เกียจละ
ได้ จริง
อยากไปทำอะไรเพื่อสังคมบ้าง
เนาะสุขาดีมีความสุขนี้น่าขับเคลื่อนจริงๆเลย
จริงเนาะฉันก็ว่างั้นแหละ
งั้นก็ตกลงวันเสาร์เนาะ
โอเค
กิจกรรมสุขาดีมีความสุขสัญจร เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนขุนควรวิทยาคมได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง โดยกิจกรรมนี้จะมีการแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละ เจ็ดถึงสิบ คน เพื่อไปทำความสะอาดห้องน้ำให้ศาสนสถานในชุมชน โดยพวกเราได้เข้าไปทำความสะอาดห้องน้ำที่วัดของชุมชน พวกเราได้เล็งเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง ได้เห็นความสุข และรอยยิ้มของผู้มาใช้บริการห้องน้ำ แค่นี้พวกเราก็สุขใจแล้วล่ะค่ะ